สวัสดีจ้า บัดนี้ อีสานต่างถิ่นเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหอย วิธีที่จะทำให้หอยบ่ตายนะคะ จากลองผิดลองถูกมาก็หลายเทื่อคือกัน แล้วเขาก็ได้แพร่พันธุ์นะจ๊ะ แพร่พันธุ์แล้วเขาก็แยกแม่พันธุ์มาไว้ต่างหาก สิพามาเบิ่งนะคะ อันนี้เขาก็อยู่ใต้น้ำนะคะ เขาสิหากินใต้น้ำโดยที่เขาเอาถุงดำมาล่องบ่อก่อน จากวิธีแรก เขาใส่บ่อปูนเปลือยธรรมดา เช่นแบบนี้ แล้วเขาก็ทยอยตายรอบแรก แล้วเขาก็พัฒนาแช่น้ำดูแลมาเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็การตายน้อยลง ถ้าเป็นบ่อปูนธรรมดา แต่ว่าถ้าทางที่ดีสำหรับคนที่ลงบ่อใหม่ เฮาก็ให้ใส่ถุงดำจะง่ายกว่า นี่ค่ะ ให้เบิ่ง อันนี้คือแม่พันธุ์นะจ๊ะ อันนี้คือแม่พันธุ์ของเขา ที่แยกมาจากนี่ จากลูกใหม่ แล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งไอ้ลูกนะคะ อายุประมาณเดือนกว่าที่เฮา หลังจากเฮาแยกเขาออกมาแล้ว